ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมมื้อนี้นิยมบ้านทุ่งสิพามานำเสนอเมนู ผัดกะเพราหมูชิ้นครับผม นี่มีหมูชิ้นหั่นไว้เรียบร้อยครับ อันนี้เดี๋ยวผมสิไปตำครับผมเนี่ยหัวหอมกระเทียมพริกใบมะกรูดครับ อันนี้รสดีน้ำมันหอยซอสฝาเหลืองครับผม อันนี้ขาดไม่ได้ครับกะเพราครับผมวันนี้เดี๋ยวสิทำเมนูผัดกะเพราครับอยากผัดกะเพราหมูครับผมพี่น้อง หาไปติดตามชมกันนะครับครับผมติดตามชมพี่น้องครับผมเป็นอันไปเรียบร้อยครับผมเตรียมเครื่องแล้ว ตำพริก กระเทียมหัวหอมเรียบร้อยครับผม นี่หมู ชิ้นครับผมหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆเลยผมมักชิ้นใหญ่ๆครับ กะเพราครับพี่น้อง อันนี้เครื่องปรุง มีน้ำมันหอยรสดี ซอสฝาเหลืองครับผมนี่แหละสายผมยังหลาย อ่ะ อีกเตาครับ ไฟแรงๆจังหน่อยนะครับผม ใส่ไฟแรงๆอีกหน่อย ไฟแรงมันสิจวดนะพี่น้องกะเพราบ่ต้องผัดนานครับ ผัดแป๊บเดียว โอเค ว่ากระทะแห้งแล้วเรียบร้อยน้ำมันจักหน่อยบ่ต้องใส่หลายเด้อครับ โอเค ไฟ ช่วงแรกบ่ต้องแรงมากโอเค ผมจะใส่พริกเลยนะพี่น้องเด้อครับผม กะเพรา ผัดกะเพรามันต้อง จวดจวด ความหอมโอ้ <coughs> ถ้าผัดกะเพราบ่จามนี่มัน บ่แซ่บเลยพี่น้องเด้อคนไปเรื่อยๆครับผม ว่าใครมักแบบกรอบๆก็คั่วนานๆเล็กน้อยครับผมนี่ พี่น้อง คั่วนานๆเล็กน้อยครับผมด้านว่าใกล้แห้งแล้วพี่น้องคั่วหอมๆสำหรับผมนะมักเผ็ดครับผมพี่น้องผมใส่พริก <coughs> โอ้ใส่พริกหลายครับ ใส่หมูเลย คุลีคุลีไป <coughs> โอ้สุดยอดแท้พี่น้องเลย สุดยอดสุดยอด <coughs> ผัดกะเพราบ่หอมนี่ หมูผมชิ้นบักใหญ่เลยเด้อพี่น้องเด้ออย่าบ่ต้องนี่เด้อครับผมเพราะว่าผมมักเนี่ยไปซื้อเขานี่ได้3ชิ้น อยากให้เข้าเครื่องดีนะพี่น้องเด้อครับผม ใส่เลยครับน้ำมันหอยรสดีซอสปลาเหลือง ตรวจไปเลย สิล้างน้ำสต๊อกเสร็จหน่อยเลยครับ มันน้ำตาลมันลอย ว้า ยอด ไม่ต้องผัดนานพี่น้องมาผัดกะเพราเนี่ย ครับผมนี่ เป็นอันว่าใกล้แล้วเดี๋ยวคั่วไปสักพักนึงแล้วค่อยใส่กะเพราครับผมเป็นอันว่าสุกเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องไม่ต้องสุกหลายเขาไม่ต้องเอาสุกหลายเด้อครับพี่น้องครับ ใบมะกรูดครับใส่ลงไปเดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวผมจะใส่ใบมะกรูดก่อนใบมะกรูดเลย ตามด้วยกะเพราจบเลยพี่น้องขึ้นจานเลยเด้อพี่น้องเด้อครับผม แซ่บแล้วคำนี้โอ้ยหอมไปทั่ว บัวใหญ่เลยครับพี่น้องอ่ะ อย่าเอาสุกหลายมันสิเหนียว อ้าวกะเพราขาดไม่ได้ใส่หลายนัวหอมหลาย สุดยอดละไปพี่น้องครับผมเดี๋ยวจัดขึ้นจานนะครับผมไปเรียบร้อยพี่น้อง ของแท้ครับผมของแท้ บด ยอดเลยครับ ยอดสุดยอดชิ้นบักใหญ่เลย พอผมมักแบบชิ้นใหญ่ๆ ที่ซื้อเขานี่มีแต่สับให้แบบว่า จวด อุ้ย ไป กินกันครับพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปกินริมน้ำ สวัสดีครับผมเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องบรรยากาศทุ่งนาครับผมนี่โอ้